แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้
อ๋อมื้อนี้สิพามาทัวร์โรงเรียนสมัย
ว
อนุบาลเด็กเล็กครับผมเนี่ย
ครับ เอา
เอาบรรยากาศ
บรรยากาศโอ้หุ่นดอกคูณครับอย่างงามเลย
คิดถึง คิดถึงบรรยากาศความหลังสมัยเรียนประถมเนาะ
เอา บรรยากาศของ เวลาเย็นๆแห่งบ้านเฮาครับโรงเรียน
สนามบอลสมัยตะกี้มาเตะสุแรกเลยฝนตกก็เตะเนี่ย
นี่ครับ ผู้ใด
เอาเอาไปทางอาคารนี่งามอยู่วะ
อืม
แหมพัฒนาขึ้นหลาย แต่ก่อนอาคารนี้เป็นอาคารใหม่นะครับเนี่ยเป็นอาคารใหม่สองชั้น เอ้ย
แม่น
อาคารใหม่ชั้นเดียวแต่ข้างล่างมันเป็นเสาลอดหาตะดินสอห่าง
อืม นี่เป็นอาคารใหม่ตะกี้
อันนี้ก็เป็นอาคารใหม่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นทาสีใหม่เนี่ยครับนี่
แลนลอดไต่ทางล่าง
โอ้บรรยากาศบ่คือเก่าเลย
อืม เจริญขึ้นเก่าๆ
เจริญขึ้นหลายเบิ่ง
ตัวสมัย
ศาลาน้อยก็มี
ครับเอาบรรยากาศโรงเรียนเก่าๆมาให้พวกที่
เออ
ต่างบ้านต่างเมืองกินฮอดบ้านกินฮอดเมือง
แม่นครับผมผมสิพาย่างเบิ่ง
โอเคครับนี่ครับ เดี๋ยวพายางเมือง
อืม
พาทัวร์โรงเรียนสองพี่น้อง
อันนี้อันนี้หม้อหม้อหม้อต้นกับประถมเนาะ อาคารข้างบนเป็นหม้อต้นหม้อปะหม้อต้น เรียน
อืม
เรียนอันตั้งแต่ตอนไหนวะตั้งหม้อตอนุบาลฮอด
อนุบาลฮอดมสาม
หม้อสามตอนนี้ครับ
เป็นโรงเรียนขยายอากาศโอกาสไม่ได้อากาศ
ต้นไม้ก็ตั้งแต่ผมอยู่น้อยๆเด้พี่
โอ้ตัวนี้
ยังจะปีหรอ
ตั้งแต่ ผมมาเรียนกับเห็นเลยเนี่ย
แมนสามสิบสี่สิบปีขึ้นแล้วครับเนี่ย
สามสิบสี่สิบปีแล้ว
สี่สิบปีขึ้น
ต้น ต้นโศก
ต้นบกโพต้นพุ่นเนี่ยขุดมาแต่หลังบ้านได้ปลูกหน้าเสาธงเก่านั่น
แก้ศูนย์บ่
บ่มันอาจารย์ให้จัดสวนยอม
<laughs> ตี โอ้ยว่ามันมาแก้ศูนย์
อืม จัดสวนยอมบรรยากาศร่มรื่นดีครับบรรยากาศตอนแรกเลยพามาเบิ่ง โรงเรียนเสาธงกับพัฒนาขึ้นหลาย เปลี่ยนแปลงหลาย
ไปห้องยางไปเลย
บรรยากาศดีกว่าเก่าอีดีร่มรื่นเนาะ
เดี๋ยวสิไปท้ายเอาทางออกไปละเทียหนึ่งดอกไม้งามๆ
เนียนอาคารอเนกประสงค์ก็เฮ็ดใหม่ โอ้บ่ได้เข้ามาโดนแล้วพัฒนาขึ้น อาจารย์ก็มีแต่รุ่นใหม่ๆครับจบผมเป็นแต่มาเรียนอยู่ครับเนี่ย ไปสอบไสก็แข่งไสก็มีแต่ติดอันดับ
อืมโอ้
ภาคจังหวัดก็หลาย
พัฒนาการสอนขึ้นหลายครับ
วิชา พัฒนาหลายครับโรงเรียน
เป็น โรงเรียนเป็นคุณครูอยู่ <laughs> สมัย
ว่างหันก็ได้ระดับภาคหรือระดับจังหวัดเนาะอยู่ไอ้
เดี๋ยวพายัง
อุบลคืออยู่ไสเนี่ย
ยังเบิ่งหมองเข่าแถวตะกี้เสาธง <laughs> มันจะได้แกล้งเนี่ย
อืม
โอ้ยฝุ่น
พุ่นหมองกกกัวเห็นว่าเสาธงเก่านี่เอามาปลูกเด่นต้นกัวต้นนั้น
สนามบอล อืม
สมัยอยู่มหนึ่ง
ตะกี้เสาธงมันอยู่หมองนี้ครับนี่ นี่แหละหมองหมอง หมองนิ้วนี่ <laughs> นี่ตะกี้เสาธงอยู่หมองนี้
ต้นโกนี่เอามาปลูกเห็นเป็นสวนยอมเนี่ยตอนนี้น้อยจนมันใหญ่
มันนี่ เขาใหญ่มาไว้นี้ ใหญ่มาไว้นี่ก็ยาวเลยยาวตั้งถึงปัจจุบันนี้
แม่นอาคารอเนกประสงค์ก็เพิ่งเฮ็ดขึ้นบางบ่จักกี่ปีปานใด
นี่ก็สนามตะกร้อก็อยู่หม่องเก่า สนามวอลเลย์บ่มีอยู่เนี่ย <laughs> ตะกี้
สนามบอลตะกี้สนามบาสเก่า
ตะกี้สนามวอลเลย์อยู่พุ่นสนามบาสแล้วก็สนามฟุตบอลสนามฟุตบอลคือเก่าครับหญ้าบ่มีส่ำใดก็ส่ำนั้น
สมัยตะกี้มีหญ้าเต็มเด้อ จะไปมีแหน่ไม่หยังพร้อมธรรมชาติบัดที่นี่เพิ่นเอาดินมาถม
อืม นี่อาคารอเนกประสงค์ตอนผมเรียนมาท่านมีเหรอครับนี่ ผมจบป หกอยู่นี่
เพิ่นมีสอน
แล้วก็ไปต่อมหนึ่งอยู่หมู่อื่น
อยู่โรงเรียนนี่มันมีสอนหลายอย่างเนาะว่าจะเป็นลำไทย
อืม
อีหยังนี่ก็คือว่าไปลำหน้าศพหรือว่างานแต่งงานบวชมีลำจ้างได้ครับแบบ
อืม อื
ลำสวยครับ
มเป็น
มีอาจารย์สอน
เป็นของโรงเรียนมาติดต่อโรงเรียนได้เลย
นาฏศิลป์อย่างดี แม่นนาฏศิลป์นี่เป็นไอ้ตัวอย่างของในตำบลโนนตุ่มนะครับนาฏศิลป์โรงเรียนสองพี่น้อง
อืม อืม
มันเป็น อาจารย์สอนก็สอนดีไปล่ำใส่เขาก็ว่างาม
อืมอาคาร อาคารทุกมือนี่
อืม
เจริญ เจริญเจริญก็จังว่าแหละครับตามยุคตามสมัยงบประมาณ
การเรียนการเรียนการสอนกับเขาระดับจังหวัดเด้อครับบ่แม่นธรรมดาเลยเห็นโรงเรียนซ้ำนี่
อืมไม่ธรรมดาเด้ เสาธงกึ๊บปูนบรรยากาศท้องฟ้ากำลังมืด
พัฒนาไปหลาย อืม
ช่วงหกโมงกว่าๆจะหนึ่งทุ่มเลย
แม่น
ครับนี่กำลังสวยเลยบรรยากาศเย็นสบาย
นี่ละครับ
โอ้กินหอดตอนสมัยมาเตะบอลตากฝนเลย
แม่นคันฝนตกมื้อใดเครียดพร้อมแต่ว่า
<laughs> ว้าย
คันเตะอยู่นี่ฝนตกดีใจเด้
อืมตกมาบ่มีหยุด
เออคัน
แห้งมาก
คันออกมาแล้ว
สไลด์กันมาสั่น
คันออกมาแล้วฝนตกบ่เป็นหยังแต่ว่า
อืม
ยายตกก่อนออกมามันสิบ่มีไผออกมา
เออ ตะกี้มักบอลบาบอลครับเด้ คนกับเตะออกมาเล่นกีฬาหลายครับ เอออย่างคักเลยวะ
นี่ต้นกัวที่บอกว่าเนี่ยขุดมาหลังเฮียนพญายสีดาเนี่ย
อืม ต้นโกเนี่ย
<laughs>
โอ้มันใหญ่ต้นเนี่ย
ไงแล้วตะกี้ต้นน้อยนึงพอเชียงเอิกเนี่ย
มันมีหน่วยป่าวะบ่มีเด้
ตะกี้อยู่มหนึ่งสิบสามปีตอนนี้จักปีหรอวะสามสิบ
โอ้ยมันว่าชัดจังหวะละมันมืดแล้วครับนี่แหละครับพุ่มพุ่มดำๆเนี่ยต้นโก
สามสิบเก้า ยี่สิบหกปีแล้วต้นนี้
อยู่กับต้น ต้นซ้ำสาบ่เนี่ย
ต้นโกดีขุดมายี่สิบหกปีแล้ว
แล้วก็พระนี่ก็อยู่ตั้งแต่ผมเห็นพุ่น
ต้นนี้เราเฮ็ดสวนย่อมอ่ะตะกี้เป็นหนาเสาธงเราต้นโกมาปลูก
อืม หน้าเสาธงอืมแม่น
เราก็เฮ็ดไอเอาคุณนายตื่นสายยังมาปลูกข้างล่างกับหญ้าล่ะ
อันนี้ก็ อันนี้เป็นอาคารหนึ่ง
มันนี่เพิ่นทุบไอ้
ตะกี้เป็นอาคารใหม่อันนี้ก็อาคารใหม่แต่อันตอนนี้มันก็ยังเป็นอาคารใหม่อยู่แค่เพิ่นยกสูงขึ้น
ทุบเสาธงออกแล้วเหลือแต่ต้นโก ยกสูงขึ้นเราทาสีไหม
แต่ถ้าสีใหม่ยังเป็นแต่ว่ายังเป็นอันเก่าได้ครับเนี่ยยังเป็นไอ้โค้งเก่าเลย
อนุรักษ์ไว้ แล้วก็มันต่ำ
อืมแต่เก่ามันตัดมันติดดินแต่มันติดดอกมันสิยกสูงหน่อยนึงยกร้อยหน่อยนึง
มาที่นี่มันมีห้วนบ่ครับนักเรียนนี่มันเรียน
เฮ้ยหาหลอดปากเอา
นักเรียนนี่มันมันเฮ็ดดินสอตก
เอาปากกา ยาดินสอ
บัดนี้พากันมาลอดหาเอายางลบดินสอ
ยางลบ อ่ะ
ครับกับมื้อนี้ครับพา
เดี๋ยวผม
พามาเบิ่งไอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าเจ้าขี่รถมากันเลยเดี๋ยวผมยางไป
โรงเรียน
พุ่นข้างใน สิยางไปถ่ายอยู่พุ่นด้วยกัน
โอเค
<laughs> เอาบอกก่อนกันนะ
เอาอันนี้กับพามาเบิ่งเรียนสมัยผมเรียนแต่อนุบาลยันฮอดมสามนะครับผมได้พามาเบิ่งสื่อดอกบรรยากาศโรงเรียนมันพัฒนาไปปานใดการอยู่การเรียน
อืม อืม
การสอนเพิ่นดีขึ้นหลายเพราะว่าไปสอบ
อืมแมน
ว่าหันระดับภาคก็ได้ที่หนึ่งวิชาวิทยาศาสตร์หลาย
อืม
หลายรุ่นอยู่ครับแล้วก็นาฏศิลป์นี่ ก็เป็นที่หนึ่งของตำบลโนนตูมก็ว่าได้ครับนาฏศิลป์นี่เขาจ้างไปล่ำหลายจังหวัดหรอกครับบ่ว่าจะเป็นกาฬสินธุ์หรือไสที่ได้ยินข่าวมานะครับ
อืม
แต่ว่า
อืม
ในหมู่บ้านนี่บ่ว่าจะเป็นงานหน้าศพหรืองานบวชงานแต่งก็รับล่ำครับ เขาล่ำงาม
ครับ
จังใดก็เขาไปเบิ่งในไอ้ของโรงเรียนสองพี่น้องเอาก็ได้ครับ
อืม เป็นเป็นถามเป็นหยังคือพามาแรงเนี่ยติดภารกิจบ่มื้อนี้
มื้อเนี่ย
อืมเป็นหยังคือมาคำแต่อังคาเขาถามพี่น้องถามคือพากันมาคำแท้วะ
พระ มื้อนี้มื้อนี้มื้อมื้อนี้ มื้อนี้ไปขายของ
อืม
ขายของเลิกประมาณเกือบหกโมง
อืม
พอดีดูกมันผมสิไปปลูกมัน
อ๋อ ครับมื้อนี้
เลยไปเอามันลงรถวังหันนี่หังก็แล้วก็เลยส่วน
ครับ ครับ
มาเบิ่งโรงเรียนครับผม
จังว่าแหล้วเนาะครับ
อืม
ทีมงานบ่แม่นว่าสิมา แต่ถ่าย YouTube อย่างเดียว มีเวียกแนวอื่นอยู่ครับ
ครับผม
ก็เลยพามาเบิ่งแลงแหน่บ่แม่นว่าถ่ายคนเบิดอีหยังมาถ่ายบ่แม่นครับถ้ามันเวียกว่างตอนนี้ก็เลยอยากเอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง
อืม แม่นครับ
โอเคครับ
ก็ฝากติดตามช่องวิถีบ้านสองพี่น้องกันเด้อครับ
โอเคครับเอาเดี๋ยว
ครับผม
อ่า เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งดอกคูณทางหน้าต่อ ครับ เดี๋ยวพอดีให้ผู้ซอยสายโหดเพิ่นเอาไปเอารถครับมอไซค์ <laughs> เดี๋ยวผมพายางมาเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นอาคารตะกี้อ่ะตัวเก่าอันที่เป็นอาคารใหม่ ตอนนี้ทำเป็นปูนสองชั้นหมด นี่ก็สนามฟุตบอลเก่า <laughs> เฮ้ย ครับ มันสิสั้นๆเนี่ยเด้อ อย่าว่ากันเนาะบ่มีใหม่กัน <laughs> บ่มีใหม่กันสั้นตามงบตามประมาณครับบ่มีเงินทุนกัน แค่ขี่รถเติมน้ำหมอกน้ำมันกันมานี่ก็ ก็เอ่ออันนี้แหละก็ลงทุนกันหลายๆแล้ว แชร์กันหารกันไปผู้ใดมีหลายออกหลายมีหน่อยก็ออกหน่อยยังว่าล่ะครับ ตกงานว่ามีงานพร้อมโควิดเฮ็ดให้ตกงาน <laughs> ครับนี่โอ้มันมันมืดแล้วครับ เสียดายผมอยากให้เห็นไอ้ดอกคูณดอกคูณงามงามครับ อันนี้เป็นห้องสมุด เป็นห้องสมุดเด้อจากที่ผมอ่านไป <laughs> เพราะว่าตอนที่ผมเรียนอยู่มันบ่ทันได้มีหม่องนี้มันจะเป็นตะกี้ที่เป็นโรงหม่องซื้ออาหารซื้อโรงอาหาร แล้วก็เป็นไอ้อ่าไอ้ยังก่อนแนวโยกบาดาลน้ำแนวสูบน้ำ <laughs> แนวโยกน้ำนะบาดาลโยกน้ำนะอยู่หม่องนี้ส่วนหม่องนี้มันจะเลื่อนเป็นถังเก็บน้ำเป็นห้องสมุดนะสนามฟุตบอลมืดแล้ว ครับนี่ละบรรยากาศโอ้เบิงฟ้างามๆ
มาแล้วมาแล้ว
เออโอเคครับ
ไปคำแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม
โอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมพานั่งรถนี่แหละเบิ้งทางเก่าบ้านเลยค่ะนะเอาไป
ไปพากลับบ้าน
พอเห็นอยู่ นี่ดอกกุ้นมันมืดมันค่ำเดี๋ยว คอยมาเบิ่งกันมือหลัง มันยังไม่เห็นดอกหรอก นี่ประตูโค้ง
โรงเรียนวัดสองพี่น้องโอ้
โรงเรียนวัด
วัดก็ใหญ่นะครับมีศาลาที่เรียบร้อยหมดครบหมด
สองพี่น้อง โอ้ยทางสุมือนี่เป็นทางคอนกรีตไปแล้วนะครับเนี่ย มันเป็นทางขี้ตมคือเก่าเด้ พัฒนาทั้งวัดทั้งคนทั้งหมู่บ้านทั้งช่วงโรงเรียน นี่ว่าล่ะครับ ชุมชนเข้มแข็งกับเฮ็ดให้อื่นอันแนวอื่นเข้มแข็งนำ นี่ไฟหนทาง บ่คือตะกี้เด้ แยกหนึ่งจะมีหลอดหนึ่งนั่งโหมกันด้วยหาเตะบอลกลางแยกเล่น มูลี่แล้วตะกี้อะทำไมภาษาไทยก็ซ่อนแอบตัว <laughs> เป็นมูลี่หูยักว่ามูลี่ <laughs> บ่แม่นมูลี่ติดเลยน้ำหน้าต่างเนี่ย
แล้วถึงแล้ว
แหมถึงบ้านแล้วอันนี้ก็ คนดังช่างประจักษ์ได้ฉายามาเด้เนี่ยคนดังช่างประจักษ์เลยเนี่ย
ตอนนี้กำลังสร้างกำลังซ่อมรถครับ
คนดังโอ้ยทีมงานครบเล
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ย โอ้ย เอาเงาขันต่อสอมยังนี่
ซ่อมยังนี่
เอานี่คนดังช่างประจักษ์วังขวนูว่างันนะครับเนี่ย
เดี๋ยวมือหลังสิมาสอบถามด้วยว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่ยังนี่แพงบนไหนเป็นแต่มาเปลี่ยนบ่
อันนี้ก็
แล้วแต่เกียรติครับ
เออเกรดเกรดสูงเกรดพรีเมียมนี่จักบาทมันแพงขึ้นในเมืองพอดี
อืม เอา แล้วแต่เกียรติ
เอาหนึ่งวันนี้ไม่เกียรติเอเกียรติบีเกียรติซี
อันราคานี่คอยว่า มือหลังนะครับผม
เออ
อืม
ข้อมูลยังบ่อัน
แม่น
อ่ายัง
พร้อมนะ
บ่
โอเค
บ่แม่นบ่แม่นเจ็บหยุ่งอยู่หยุ่งอยู่
บ่แค่ว่าแวะมาเบิ่งซื้อ
สร้างสร้างบ่
มันบ่มันบ่มีนะใช่ป่ะ กันราคาเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงตามไอ้ท้องตลาดตามร้านที่เราไปซื้อ
อืม อืม อืม
ครับผมแต่ว่า
อย่า
มันบ่แน่นอน
ตาม
แต่ว่าแต่ว่าเทียบเคียงแล้วจังได๋ก็ถือก็ในเมือง
ถือกว่า
เออแม่นบ่
แม่นแม่น
การันตีได้เลยผมการันตีให้เพราะว่า
อืมกาอืมการันตี
เมียนผู้ใดจะไปเปลี่ยนในเมืองกันเลย
ผมมาซ่อมอยู่เกือบซุมื้อ
แมนครับแมน
โอ้เกือบซุมื้อละเกือบตลอดคันห้างน่ะ
อืม เกือบตลอดห้าง
ผู้ใดจะขี่ไปเปลี่ยนในเมืองมีร้าน
เงินรถพาเสมอ
หาลังเทียสองวีก็มีเนาะไผถึง
อยู่ข้างนอกบ้านบ่
สอมฟรีก็มี
ว่ามาซ่อมเนาะเอา
ทำฟรี
อืม
เออ
แม่
คุยถือข้อเนี่ยสอมฟรี
เออซ่อมวี
ปลายางฟรี
อืม
เนี่ย
ปลายางฟรี
ปะยางฟรีปะยางแต่ว่าร้านนี้บ่แม่นปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อ
แต่ว่าอย่าให้อัน แต่อย่าให้คนนั่งอยู่นี่ป๋าครับนี่งัดยาง
ปะข้าวเดียว
ฮะ
ผมขาดนะเออ
เอา
เอาอันนี้เป็นพระเอกเด้อ
เออ
บ่แม่นสร้างเนาะพระเอก
ปะ ขาดแล้วเนาะบ่
พระเอกสายห้างัดยาง
พระเอกสาย
ขาดสิได้เปลี่ยนสิ
ผมขาดมายอมรับเนาะผมได้สิ
บ่ขาดสิได้เปลี่ยนสิ
ผมว่างัดยางขาดผมให้ให้สิ
เอาปลายางยี่สิบบาท
อืม
ไล่
โอ
เปลี่ยนยาง
ผมหนีเสือ
้ย
ร้อยสิบบาทเอาอันไหน
ว่า ตอนแรกว่าสิปิดคลิปมาพอทีมงานครบมันนี่ก็ยาวเลย
อ่า
เอามือหลังไปมาสัมผัสเพิ่นการสอบมามันแพงมันถือว่าไหนเทียบเทียมครับ
ว่ะ เอามือหลังก็มาสัมภาษณ์ครับสร้างกำลังยุ่งอยู่ครับ แต่ว่านี่ครับร้านประจักษ์การช่างนี่ป้ายเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
ว่า เอ้ยร้านนี้รับรองมาตรฐาน
นี่
ซ่อมรถเนี่ย
ประจักษ์การช่างบ้านสองพี่น้องเบอร์โทร
เออ เอาอย่างนี้ ร้านเนี่ยเอา
ครับ
บอกยังไงเอา
นี่ รถรถราชการก็ซ่อม
แล้วแวกนี่รถใหญ่ดิบ่มี
เออนี่เบิ่ง
บ่มีผู้ใดซ่อมถือซ่อมเพิ่น
รถรถ
บ่แม่น
ดอกเออ
ราชการก็ซ่อม
บ่แม่นว่าจะสิมีงานเอกชนเด้
อืม
ครับ
มีงานราชการอ่ะ
บ่บ่ซ่อมตัวรถห้างรถดีก็ซ่อมคือกัน
เออ
องค์การบริหารรถดีนี่ต้องไปถามหาบ้านอื่นเด้อบ้านนี่มาถามหาตำรวจห้าง
ฮะ
องค์การบริหารส่วนตำบลก็มาสอบเนี่ยเนี่ย
เว้าเรื่องรถใหญ่รถหยังนี่บ้านนี่ตำบลนี่บ่มีไผซ้ำสั่งจากคนตั้งแต่ผมแบบนี้มานี่
อืม แม่น อืม
เอาอีหลีเว้าอีหลีเลย
อ่ะ
ไงซ้ำๆ
โอเคครับเดี๋ยว
โอ้ย
เออ
เอ้
โอ้ยหมดเลยหมดเลย
ว่าแล้วบอกแล้วให้บอกความจริงบอกให้บอกความจริง
อืม
ไง
มือหลังสิพามาสัมผัสเบิ่งครับว่าการสอบ
เอาครับเดี๋ยวสร้างกำลังหยุ่งอยู่
มันแพงมันถือปานไหน
เดี๋ยวค่อยมาคุยไหม
แต่ละอย่างครับผม
โอเคเอาปิดคลิปเลยก่อนเอา
เอาก็ฝากช่องวิถีบ้านสองพี่น้องน้ำเด้อครับ
อืมครับผม
ฝากไว้น้าอ้อมกอดเด้อครับสวัสดีครับ
เออโอ้ดีครับผม
ฝากไว้ในใจเธอ
นี่พระเอกอยู่ทีมงานครบเลย
ฝากไว้ในใจคุณนะ